Hi Hi ชิงชวนชิม in บางกอก พามาร้านแทคังปิ้งย่าง ร้านนี้นะคะเจ้าของเป็นคนเกาหลีค่ะ พนักงานที่นี่นะคะ service ดีมาก คอยแนะนำเมนูต่างๆ รวมถึงวิธีการกินด้วยค่ะ ที่มาทานในวันนี้นะคะก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ เป็นรายหัวค่ะ สั่งได้ไม่อั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นเซตหมูนะคะ ในเซตก็จะมีซุปกิมจิ ซุปสาหร่าย มีคิมบับ มีต๊อกบกกีด้วยนะ ชอบมากที่เขามีใบงาให้ด้วยนะคะ แล้วทุกอย่างเนี่ยเติมได้ไม่อั้น มาชิมซุปกิมจิกันค่ะ ซุปกิมจิที่นี่นะคะ รสชาติละมุนมาก ไม่เปรี้ยวเลย ปรุงมาดีมาก แล้วก็กินร้อนๆเนี่ยแบบอร่อยสะใจ ส่วนคิมบับนะคะทำได้เหมือน original มาก เหมือนที่เกาหลีเป๊ะ ข้าวน้อยๆ ไส้เยอะๆ และที่คีบอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นพวกใบงาหนังหมูกิมจิ เอาค่ะ อ้ำคำโตๆ โอ้โห เต็มปากเต็มคำไปเลย ส่วนซุปสาหร่ายของที่นี่นะคะ อร่อยมากแบบชิงชอบมากมันหอมสาหร่ายมากค่ะ อันนี้จะเป็นหมูสามชั้นนะคะ หมูของที่นี่นะคะ สดแล้วก็สีสวย มีหมูให้เลือกนะคะ พวกสันคอหมูหมักหมูสามชั้นแล้วแต่จะเลือกเลยค่ะ ที่ชอบสุดๆของร้านนี้นะคะ คือเรื่องของเครื่องเคียงเลยค่ะ เครื่องเคียงเยอะมากแล้วก็ขอได้ตลอดเลย ปิดท้ายด้วยน้ำกระป๋องนี้สดชื่นมากค่ะ